อย่าคิดว่าไม่เรียนก็ได้ไม่เรียนไม่ได้ต้องเรียน คือทุกคนสามารถเรียนจบปริญญาได้ไม่ว่าคนพิการหรือคนปกติก็สามารถเรียนจบปริญญาได้ขอเพียงโอกาส เราว่าการศึกษาสำคัญกับทุกคนเลยไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการเนอะแต่ว่าทุกคนจะมีโอกาสได้เข้าไปเรียนหรือเปล่าซึ่งคนพิการส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนเนื่องจาก ปัจจัยหลายๆอย่างเช่น ฐานะทางบ้าน นโยบายภาครัฐที่มันไม่เอื้ออำนวย ทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนครับ โหเอาจริงๆตอนเข้าเรียนยากมากเพราะว่าด้วยเราพิการเนอะโรงเรียนปกติก็จะไม่รับเลยเพราะว่าแบบเป็นภาระเขา ตอนเข้าอนุบาลเนี่ยแบบไปหาประมาณ3โรงเรียนก็คือหาไม่ได้เขาไม่รับเพราะเป็นภาระเขาจนแบบเอามาขอเรียนด้วยค่ะ ขอเข้ามาเรียนได้ไหมเพราะแบบคือเราก็อยากเรียนเลยอยากมีความรู้เนอะก็อยากเข้าไปเรียนจน อนุบาลรับแต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองอะ เรียนได้แทบ 100% เพราะว่ามหาลัย เขามีความร่วมมือให้เรามากๆเพราะธรรมศาสตร์แบบมีโครงการนักศึกษาพิการเนอะก็จะแบบมีความแบบมีศูนย์บริการนักศึกษาพิการมี คนพิการเรียนอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีเพื่อนที่เป็นคนพิการแล้วก็รู้สึกว่าสังคมธรรมศาสตร์แบบทั่วไปมากแบบเหมือนทุกคนเท่ากันหมดเลยไม่มีใครแบบแตกต่างเลยคือเราก็เรียนได้แล้วมีอุปสรรคไหมก็มีเราเขียนไม่ได้เหมือนเดิมเว้ยแต่มันก็มีการแบบใช้คอมในการพิมพ์แทนเลยนะครับ การฟังเลคเชอร์ก็อัดเสียงมาฟังได้แล้วมาพิมพ์ต่อได้อาจจะจดเลคเชอร์ไม่ได้แต่พิมพ์ได้เลยนะครับ แต่ว่าค่อนข้างน้อยมากๆสำหรับคนพิการที่มีโอกาสได้เรียน ด้วยการสื่อสารบางๆจากภาครัฐหรือว่าโรงเรียนก็ตาม คือเขาก็ไม่ได้เปิดให้คนพิการเข้าไปเรียนในโรงเรียน เราเรียนไม่ค่อยจำกัดว่าอ่ะไม่มีอุปกรณ์เอื้ออำนวยกับคนพิการก็ไม่รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง คนพิการที่มีโอกาสเรียนจบปริญญาหรือจบมัธยมเนี่ยคือน้อยมากๆส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เรียนเลยนะครับ
ต้องเรียนก่อนว่าเด็กพิการเนี่ยเจอกับความยากลำบาก เจอกับอุปสรรคในการเรียนต่อเนี่ยมากมายนะคะ เขาลำบากกว่าเด็กทั่วไปในการเข้าเรียนต่อในระดับต่างๆ เพราะฉะนั้นจะมีเด็กพิการที่สามารถเรียนในระดับประถมเนี่ยแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยระดับมัธยมจะเหลือแค่ 8.8% ซึ่งก็น้อยลงไปอีกกว่าจะเด็กพิการจะสามารถเรียนมัธยม และที่สำคัญกว่าจะถึงระดับมหาวิทยาลัย เหลือแค่ 1 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เป้าหมายของสสส.ภาพใหญ่เนี่ยเราเน้นเรื่องสุขภาวะของคนพิการในทุกมิติ หนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมด้านสังคม แล้วก็โอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กพิการ จนกระทั่งไปถึงปลายทางว่าเขาจะต้องมีอาชีพ มีโอกาสและมีงานทำเพื่อจะได้พึ่งพาตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี นั่นถึงจะนำมาซึ่งการมีสุขภาวะที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเรื่องการศึกษาในบทบาทของสสส ก็ได้สนับสนุนไปหลายส่วนเลยค่ะ ให้ช่วยกันออกแบบนวัตกรรมที่จะเข้ามาหนุนเสริมกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ในการเตรียมความพร้อมในการศึกษาให้กับเด็กพิการ ทุกคนก็คือให้ออกแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับเด็กพิการแต่ละประเภท เด็กพิการจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งด้าน soft skill แล้วก็ hard skill เพราะฉะนั้นการสนับสนุนของสสส ก็จะมีการส่งเสริมการเตรียมความพร้อมด้านอารมณ์ ทักษะการคิดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องเข้าสังคมได้ ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขก่อน ก็นั่นก็คือด้าน soft skill ที่ทางสสส สนับสนุน ส่วน hard skill ก็คือทักษะที่สำคัญจำเป็นในแต่ละอาชีพ ทักษะการใช้ชีวิตในแต่ละแบบด้วยนะคะ ก็ทั้งสองอย่างเนี่ยก็ต้องมีความสมดุลกันถึงจะสามารถทำให้เด็กพิการเนี่ยเรียนได้จนจบการศึกษาแล้วก็ออกมาทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ แล้วก็มีการสนับสนุนไปที่ทางกล่องดินสอนะคะ บริษัทกล่องดินสอให้จัดงานเด็กพิการเรียนไหนดี ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วที่ได้ให้การสนับสนุนให้เกิดพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนและเปิดโอกาสให้กับเด็กพิการได้รู้จักสาขาที่ตัวเองจะเรียน มหาวิทยาลัยต่างๆ เพราะว่าไม่งั้นน้องๆเด็กพิการในระดับมัธยมเนี่ยก็จะกลัว ว่าแล้วจะเข้าไปมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง จะต้องโดนเพื่อนล้ออีกไหม แล้วจะฟังเขารู้เรื่องไหม จะปรับตัวทันไหม ความกังวลต่างๆนั้นก็จะถูกให้ข้อมูลค่ะ ให้ข้อมูลให้เด็กได้เตรียมตัวและประเมินความพร้อมของตัวเอง ก่อนหน้าที่จะลงไปสู่สนามการแข่งขันการสอบเข้า แล้วก็การเข้าไปเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในปีนี้เองเราก็ปรับตัวในการออกแบบกิจกรรมเป็นแบบออนไลน์ ข้อมูลทั้งหมดทั้ง 18 มหาวิทยาลัย หรืออาจจะมากกว่านั้นในอนาคต ก็จะถูกดึงเข้ามาไว้ในเว็บไซต์เด็กพิการเรียนไหนดี .com แล้วก็เด็กพิการสามารถจะเข้าไปดูวันไหนก็ได้นะคะ ที่ตัวเองมีความพร้อมแล้วก็สนใจโดยในนั้นเองก็จะมีพี่เลี้ยงที่เป็นเด็กพิการที่เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็จะเข้ามาให้คำปรึกษา คงไม่มีใครสามารถจะคลายความกังวล หรือว่าให้คำปรึกษาได้ดีไปกว่าเด็กพิการด้วยกันเอง เขาผ่านประสบการณ์ในจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำน้องๆได้อย่างตรงจุดตรงกับความกังวลที่เกิดขึ้นกับเด็กพิการคนอื่นค่ะ
เราว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบสัมมาอาชีพในอนาคตของทุกคนไม่ว่าคนปกติหรือคนพิการเนอะถ้ามีโอกาสก็อยากให้เรียนหรือว่าเราโชคดีที่เรามีโอกาสได้เรียนแล้วทำให้มันเต็มที่เลยครับก็ที่สุดแล้วเลย ในอนาคตเนอะจะได้ไปเป็นวิทยากรในการบรรยายว่า คนพิการก็สามารถเรียนจบปริญญาได้ คือทุกคนสามารถเรียนจบปริญญาได้ไม่ว่าคนพิการหรือคนปกติก็สามารถเรียนจบปริญญาได้ ขอเพียงโอกาสที่ให้เขาให้เรามาเราพร้อมจะรับมาทำมันให้เต็มที่ ก็สำหรับน้องที่กำลังจะเข้าเรียนมหาลัยหรือมัธยมต่างๆก็อยากให้น้องเนี่ยคิดว่าอ่ะการเรียนหรือความรู้เนี่ยมันเป็นสมบัติในสมองเราเราสามารถนำความรู้พวกนี้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตก็อย่าคิดว่าไม่เรียนก็ได้ไม่เรียนไม่ได้ต้องเรียนเพราะว่าถ้าไม่เรียนเนี่ยก็จะไม่มีองค์ความรู้ในการไปประกอบอาชีพในอนาคตครับก็ให้น้องแบบ พยายามหาโอกาสในการเข้าไปเรียนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยและพี่เชื่อว่า สังคมก็พยายามเปิดโอกาสมากขึ้นตอนนี้เด็กๆก็มีโอกาสได้เรียนมากขึ้น